วสเดี๋ยวอินเดี๋ยวกนก
เฮียแม่งเข้าทุกโรงเรียนเลยสัส
เอาให้ดี เอา
ให้พี่ลบถ่ายไว้หน่อย
เร็ว
อาจารย์เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เห็นมีทุกโรงเรียนเลยมึงอ่ะ เรียนกูไม่รู้ว่ามึงวุฒิอะไรทุกวันเนี่ย วุฒิอะไรมั่งมึงไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อนนะเดี๋ยวอัดเดี๋ยวอัดอัดเอาเอาอีกเอาเอาลบ
ฮะ เอา โกโกเขาเป็นพิธีกรได้เลยเนี่ย
พี่พี่ลบพี่ลบอ่านเรื่องพี่ลบอ่านแบบเมื่อกี้บอกมึงเฮียอะไรมึงเนี่ยไอ้เจ๊มึงมึงมึงผมชอบแบบเมื่อกี้
ตายแล้วตายแล้ว อ่านไปแล้วไง
ไม่ใช่ไม่อัดอันนี้เอาไม้นี้
กบจะมาอัดรายการของลบของกบรายการเลยนะทำเรื่องของเนี่ย
ได้ได้
นะขอบคุณมากขอบคุณห้องจ้องจะเกิด
เอายัง ใช่ไหม
อ่ะ
ไหนอ่ะ
พี่อ่านดิอ่ะพี่
อันนี้อ่านแล้วไง อ้าวโอเค
ครับสวัสดีครับผมเจ๊ชำนีเทคโนโลยีครับ
อ้าวเฮียมึงกี่โรงเรียน
รุ่นไหนฮะรุ่นไหนรุ่นไหน
เออกบถามดิ
ฮะ
รุ่นไหนครับมึงชำนิมึงชำนิรุ่นไหน
รุ่นสิบเอ็ดทำไม
มึงทั้งเรียนกนกบูรณพลประชาชื่น
ก็เรียนไง ก็เหลือยี่สิบหกกับอุ้ยไง
บูรณพล
ก็กับมดก็เรียนชื่นไง
วันนี้มึงเข้ากวสอีก
กบสก็เรียนกับรุ่นอาจารย์ลี่ไง
มึงเพื่อนรี่เลยเหรอ
เอาเหี้ยกูเลยกบ
อ๋อจะแค่
มึงมึงไม่รู้อะไรเลยเหรอ
เฮียมีมึงจะกี่โรงเรียนกันแน่วะไอ้เหี้ย
สรุปนี่ชำนินี่เรียน
เออ
ไหนชำนี้
จริง เรียนจริงเรียนจริง
ก็เรียนจริงรุ่นสิบเอ็ด
เออชำนี้
ยี่สิบเอ็ด
เออ
เขายอมรับมึงไหม
อันรุ่นสิบเอ็ดงอกงอกชื่นสิบเอ็ดก็เพื่อนกันงอก
ยอมรับไหม โอ้ยสุดยอด
เอองอกงอโอ้อะ
นะ
นี่โกแก่
กนกอ่ะกนกอ่ะ
กนกกนกเพื่อนอุ้ย
ก็หนกก็เพื่อนอุ้ยไง
เพื่อนอุ้ย
ที่ผมสาย
มึงเล่นประธานเลยนะ
แมงไงแมงไงเพื่อนนะแมงไง
หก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 ใครหกหก
โอ้โหตอนนั้นก็มี
ชื่น
อ๋อโกแก่ไง
เฮ้ยอินเฮ้ย
เพื่อนมด
พุทธไงพุทธไง
เพื่อนเพื่อนพุทธ
เออ
อินรุ่นไหนอินรุ่นไหน
อีรุ่นไหน
อินไอ้หลังไง
ไปสองไอ้ลัง
เฮ้ย
ไอ้หลังไง
ไอ้ลังไปสองกอ
ไอ้หลังเลยเหรอ
เออ
ไอ้ลัง
ไอ้โหไอ้หลังแม่งอันนี้ดูแลนะบอกว่าเฮ้ย
มันดมวันกี่กระป๋องไอ้หลังเนี่ย
โอ้หลังแม่งโดนมันสามป๋องไงบอกหลังเฮ้ยหลังอย่าเมามากนะเราเป็นห่วงหลังไง
แม่ง เออเออ
นี่ต้องไปรับหลังตลอดไง อ่านี่เพื่อนผม
เออ
อ่าโอเค
เพื่อนเพื่อนพ่อผม นี่ ก็นี่หกหกด้วยกัน
ไหนไหนไหนดูดูหลังชำนี้หน่อยดูหลัง
เอาทำนี้ดิ
โชว์หน่อยโชว์หลังหน่อย
นี่ทำนี้ไง
นี่เขายอมรับมึงหรือเปล่าเนี่ย
นี่สมัยเรียนเลยนะ
อีเล็กช่างอีเล็ก
ใช่เล็กดิ อุ้ยไม่หยาบคายแต่ว่าเมื่อก่อนเรียนจริงนี่เล็ก
ขอโทษนะครับ เล็กไม่จบเขาไล่ออกหรือไง
เออ จบ
จบชำนี้
จบปริญญาตรีที่ทำนี้
อ๋อจบ
สอบเข้าได้
อ๋อสอบชำนี้
สอบเข้าได้แล้วเฮ้ยกบไปเลย
สอบ
ไอ้ไทยวิไม่เรียนเหรอไทยวิอ่ะ
แต่พี่เคยเรียนอยู่เรียนอยู่สามวันไง
เหรอ
แล้วก็เดินเที่ยก็เดินเดินเดินเซิง
เรียนรุ่นเดียวกับโซล่าเลยเหรอ
ก็ โซลาน้องโซลา
นะ
แต่ว่าเราเดินมาก่อนให้โซล่าเดินตามเรา
น้อง นี่จะอยู่คาโง่ไอ้อยู่คาโง่นี่อะไรกบสัตว์อยู่คาโง่ไงคาโง่โยชิกิอะ
โตโตกิ
คาโง่อยู่ก็เรียนเนี่ยมาเจอ
รุ่นนั้นดังโกชิงกิ
โอ้เทพช่างนี่เตะตัดขาเลยผ่าน
ไอ้ย่า
เออผ่านสำโรงเนี่ยโดนมาวันอยู่คาโง่โดนเยอะ
ปล่อย อี พีนี้ไปเรียบร้อยทัวร์ลง
โดนดิ นี่นี่คาโง่
โดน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 มึงนะไม่เกี่ยวกับนะ
โดนที่อะไรกบมึงก็อยู่กับกูไม่เหรอกบ
อ่า
ไม่ต้องเรียกกูพี่นะ
จะถือสานะ
เรียกช่างแล้ว
เมื่อก่อนนี่อยู่คางโง่ไง คางโง่ยูจิกิเมื่อก่อนอยู่
ทุกเรียนทุกเรียนเช่ต้องผ่านหมด
ก็เรียนดิ
เรียนทุกอย่างเรียนทุกเรียนนี่พ่อมึงรวยหรือแม่มึงรวยเนี่ย
เรียนก็บอกเรียน แม่แม่รวย
โอ้แม่มันรวย
แม่จ่ายตังค์ให้
ตระกูลตระกูลใหญ่ฮะ
เกมตอนนั้นเกมไง
เกมละ
เกมเยอะเกมเยอะแต่แม่จ่าย
เกม เกมเกมกด
ใช่ ตอนนั้นไม่มีเพลงตอนนั้นเป็นเป็น family ไง
โอ้โหสุดยอด
family มาคอนท่าเออบนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวาบีไอเซียสลาน
อย่าไปถือสาเลยนะเป็นพระยังโดนต่อยเลย โอ้ถือสาอะไรอาจารย์เทศ
ก็มาดิครับแต่เดี๋ยวบอก
เออมา
เป็นพระยังโดนต่อยแว่นกระเด็นเลย
ครับ
โชว์หน่อยชำนี้ชำนี้
ตรงนี้เลยพี่
โอเคแค่นี้แค่นี้วันนี้
ถ้าเช่นเรียนนะนี่จริง
เที่ยอยู่และเชะ
ถ้าเช่นเรียนทันนะงอกไม่ได้เกิดนะ
เหรอ
เช่นต้องเตะตัดขางอกก่อนแล้วลกนี่ต้องโดนรวบก่อนแล้ว
นั่นเลยเหรอ
โอ้โหลกก็ลกเหอะ
โอ้โห
เจอเชษนะเชษนะ
ลกว่าไงลก
ปล่อยมันปล่อย มันต่อยใครไม่ได้แตกบ่อย แพ้แตกบ่อยต่อยใครไม่โดนแตกกูจำเลย
ผมลาผมลากับช่างภาพมืออาชีพครับพี่หงอกเพื่อนพี่เนี่ย
เอาเอาโอเคขอบคุณมากครับคุณมา
เอาครับพี่หงอกผมลา
อ่านะครับเป็น
เอาฮาครับเอาฮาเอาฮาเอาฮาแล้วเอาฮา
หลังๆเอาฮา นี่ครับบ๊ายบายครับเออ